สปอยของ Black Clover ในตอนที่ 347 เริ่มต้นเนื้อหามาแล้วก็จะได้เห็นว่าหน่วยนิวเซนเนี่ยพวกเขานั้นได้จัดการมังกร5หัวลงได้สำเร็จ แต่ว่าหลังจากนั้นหนึ่งในพาลาดินเนี่ยก็ได้ใช้เวทมนต์น้ำแข็งและก็เวทมนต์มิติโจมตีใส่หน่วยเรียวเซนจนพวกเขานั้นได้รับบาดเจ็บนะฮะ ส่วนพาลาดินอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถในการควบคุมสัตว์เนี่ยเขานั้นก็ได้อัญเชิญกบออกมาจนทำให้เคโซคาคุเนี่ยกลัวกบเป็นอย่างมากแล้วก็ไม่สามารถต่อสู้ได้ แต่ว่าความจริงแล้วสัตว์อสูรตัวนั้นเนี่ยมันไม่ใช่กบแต่ว่ามันมีความสามารถนะฮะในการมองทะลุจิตใจของศัตรูและมันเนี่ยก็จะกลายร่างเป็นสิ่งที่คนคนนั้นนั้นกลัวที่สุดมันก็เลยทำให้ในขณะที่เผชิญหน้ากับอิจิกะจู่ๆสัตว์อสูรตัวนั้นก็ได้กลายร่างเป็นพ่ออิจิกะทันทีซึ่งมันทำให้เราได้เห็นว่าอิจิกะเนี่ยเธอนั้นพยายามต่อสู้โดยที่ไม่เกรงกลัวแต่ว่าในตอนนั้นจู่ๆความทรงจำบางอย่างของอิจิกะนั้นก็ได้ตื่นขึ้น โดยที่ภาพความทรงจำที่เราเห็นในตอนนั้นเนี่ยนั่นคือพ่อของอิจิกะได้ให้ยาเม็ดหนึ่งกับอิจิกะและหลังจากที่อิจิกะนั้นกินเข้าไปสติของเธอนั้นก็ได้เลือนลางนะฮะ แต่ว่าภาพที่เราเห็นนั่นคือเหล่าผู้คนที่หวาดกลัวยามิที่กลัวจนตัวสั่นแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนั่นคือภาพของเหล่าครอบครัวและคนในตระกูลที่นอนจมกองเลือดแล้วก็ตายจนหมด แต่ว่าดูเหมือนพ่ออิจิกะเนี่ยเขานั้นจะดีใจที่อิจิกะนั้นเก่งขนาดนั้น แต่ภาพกลับมาที่ปัจจุบันหลังจากที่อิจิกะนั้นเห็นภาพแบบนั้นขึ้นมาเนี่ยเธอนั้นก็เริ่มมือสั่นและก็หวาดกลัวส่วนทางด้านหน่วยเรียวเซนคนอื่นนั้นก็ได้ต่อสู้ต่อนะฮะเพราะว่าจู่ๆในตอนนั้นเหล่ามังกรห้าหัวเนี่ยมันก็ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็ต่อสู้ใหม่ได้อีกครั้ง ส่วนทางด้านอิจิกะในขณะที่เธอนั้นกำลังจะโดนร่างปลอมพ่อของเธอฟันเนี่ยในตอนนั้นอิจิกะเนี่ยก็จะได้เห็นภาพซ้อนนั่นคือภาพในอดีตที่ยามิใช้ดาบของเขานั้นมาป้องกันอิจิกะส่วนภาพในปัจจุบันที่อิจิกะนั้นเห็นเนี่ยนั่นคือภาพของแอตตาที่เขานั้นได้เข้ามาแล้วก็ช่วยเหลืออิจิกะไว้ และการที่แอตตานั้นเข้ามาแบบนี้นั่นก็น่าจะหมายความว่าเขานะฮะก็น่าจะฝึกสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงต้องมารอลุ้นกันนะว่าตัวเต็มแล้วก็ตอนต่อไปเนื้อหาของ Black Clover นั้นจะมีการต่อสู้แบบไหนเกิดขึ้น แต่ว่าเนื้อหาสปอยทั้งหมดที่หลุดมาในตอนนี้นี่ก็จะมีเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ